Sir, are you ready? Stand by. Up.
สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมเจมส์ครับ ในช่อง James Tum Rai นะครับ วันนี้ก็มาถึงคิวของเจ้า Walther PPK/S กันแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าปืนกระบอกนี้กันครับ Walther PPK/S นะครับ ครับก่อนอื่นครับ ก่อนจับถือปืนนะครับ อ่า ไม่มีลูกนะครับ โอเค โอเค ค้างสไลด์ ไม่มีลูกนะครับ อ่า โอเค โอเค ขอให้อยู่ในรูปนี้ อ่า สวยงาม อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เอาก็ ปืนนี้นะครับ Walther PPK/S นะครับ เป็นปืนพกซ่อนนะครับ กึ่งอัตโนมัติ สัญชาติเยอรมันนะครับ ระบบจะเป็นระบบ blowback นะครับ อ่า ไกจะเป็นไกแบบซิงเกิลกับ double นะครับ อาจจะมีนก เมื่อกี้ขึ้นลำไปแล้ว อ่า เล็งไว้ทิศทางที่ปลอดภัย พอลั่นไปปุ๊บ อ่า นี่คือไก ซิงเกิลนะครับ แต่ไก double ก็จะ อ่า ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู อ่า เขารุ่นนี้จะบอกว่าใช้ขนาดกระสุน เก้ามิลลิเมตร Kurz นะครับ แปลว่าสั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นบ้านเราก็จะเรียกเป็นจุด .380 นะครับ อ่ากระบอกกระสุนก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเทียบกับลูก เก้า มอมอ ปกติ อ่า ขนาดหน้าตัดเท่ากันนะครับ แต่ว่า อ่า ตัวกระสุนจะสั้นกว่านะครับ ก็จะมีดินปืนน้อยกว่า อนุภาคการหยุดยั้งก็จะมีน้อยกว่าตัว เก้ามิลลิเมตรนะครับ มาดูรายละเอียดตัวปืนกัน ตัวปืนนะครับจะเป็นสแตนเลสสตีลทั้งทั้งกระบอกนะครับอ่า แล้วก็จะมีข้างบนสไลด์นะครับที่ทำเป็นผิวด้านนะครับ จากการยิงทรายเพื่อ อ่า เพื่อให้เราเวลาเล็งนะครับ ลดแสงสะท้อนนะครับเวลาเราเล็งจัดศูนย์นะครับ อ่าเวลาจัดศูนย์ก็ จะเห็นแบบนี้นะครับ อ่า โอเค ด้านบนก็จะมีผิวหลังถนนนะครับก็เพื่อลด อ่าผิวหลังถนนเพื่อลดแสงสะท้อน อ่าเหมือนกันนะครับ โอเค มาดู ความยาว ความยาวของลำกล้องนะครับจะอยู่ที่ สามจุดสาม นิ้วนะครับ ความยาวโดยตลอดนะครับจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ อ่าอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ความสูงนะครับ จุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ อ่าจะอยู่ที่ สิบจุดเก้า เซนนะครับ ส่วนความหนา อยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักตัวปืนนะครับปืนเปล่าของแมกกาซีนจะอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับ เมื่อ บรรจุกระสุนครบเจ็ดนัดก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับ ปืนกระบอกนี้จะไม่มี คันค้างสไลด์นะครับ จะค้างสไลด์ก็ต่อเมื่อ ยิงนัดสุดท้ายหมดปุ๊บ อ่าปืนจะค้างสไลด์ให้ ก็ต้อง อ่า จะเอาสไลด์กลับได้ก็ต่อเมื่อ อ่าถอยหลังกลับ ขึ้นลำนะครับหรือว่า ใส่แมกกาซีนลูกใหม่เข้าไปก็จะขึ้นลำได้โอเค เรามาดูไฮไลท์ของปืนนี้กันนะครับ ส่วนไฮไลท์นะครับของปืนรุ่นนี้นั่นก็คือ ปืนกระบอกนี้นะครับอ่าเป็นปืนพกประจำกายของสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือเจมส์บอนด์นั่นเอง ถูกใช้มานะครับตั้งแต่ภาค ด็อกเตอร์โน นะครับในปี หนึ่งเก้าหกสอง จนมาถึงภาคล่าสุดนะครับก็คือภาค No Time to Die ที่เพิ่งเข้าโรงไปเลยนะครับ ด้วยที่มันอยู่ในภาพยนตร์มานะครับเกือบจะหกสิบปีนะครับ ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในปืนพกรุ่นคลาสสิกไปแล้วนะครับ ผมเข้าใจว่าตอนนี้มือหนึ่งน่าจะไม่มีร้านไหนนำเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าเขาผลิตน้อยลงนะครับ ก็คือส่วนใหญ่จะผลิตขายในประเทศของเขานะครับส่วนมือสองก็จะ มีขายอยู่บ้างนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาทถึง แปดหมื่น บาทนะครับแล้วแต่สภาพนะครับ แล้วก็ Walther PPK/S รุ่นนี้นะครับยังมีรุ่นย่อยอื่นๆอีกนะครับ ความแตกต่างกันอยู่ที่ ความยาวลำกล้อง ความยาวสไลด์นะครับหรือว่าด้ามปืนแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับเป็นโมเดล สำหรับ ใช้กระสุนขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับเอาตัวนั้นผมอยากได้มากครับ เพราะว่ากระสุนราคาถูกนะครับยิงเล่นได้สนุก โอเค เรามาดูข้อดีของปืนนี้กันนะครับ ข้อดีของปืนกระบอกนี้คือหนึ่งสวยนะครับ นี่ครับมีโค้งมี curve นะครับ สวยงามมากครับเป็นทรงปืนที่สวยนะครับ ลักษณะก็เล็กนะครับเหมาะกับการพกซ่อนมากๆเลยนะครับ ใช้กระสุนขนาด จุด สามแปดศูนย์ นะครับทำให้ recoil น้อยนะครับยิงนัดต่อนัดที่สองได้เร็วขึ้นนะครับคุมปืนได้ง่ายอ่าผู้หญิงก็ยิงได้ง่ายนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือกระสุนขนาด จุด สามแปดศูนย์ เนี่ยนะครับราคาค่อนข้างแพงนะครับ ผมซื้อที่สนามวันนั้นนัดละ สามสิบสองบาทครับ เทียบกับลูก เก้า มอมอ นี้นัดละสิบ สิบสามบาท สิบสี่บาทเองนะครับห่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ตัวสปริงนะครับสปริงค่อนข้างแข็งนะครับเวลาขึ้นลำก็ขึ้นลำค่อนข้างยากนะครับ ต้องใช้แรงเยอะ นะครับ ขึ้นลำยากนะครับ แล้วก็ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็ สไลด์จะบาดมือนะครับถ้ากริปไม่ดีนะครับผมเคยโดน ปืนตัวนี้กิน กินเลือดผมไปแล้วนะครับตอนขึ้นลำนะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ส่วนข้อเสียก็จะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาดู รายละเอียดชัดๆกันอีกทีนะครับ ก็จะเป็นโลโก้นะครับ Walther นะครับ Under License of Carl Walther นะครับแล้วก็เป็นภาษาเยอรมันนะครับ โมเดล ppk/S ใช้ ขนาดกระสุน เก้า มิลลิเมตร Curse นะครับ หรือจุด สามแปดศูนย์ acp ดูอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็จะเขียนว่า Walther แล้วก็ Smith and Wesson นะครับ ปืนกระบอกนี้ก็จะผลิตโดยโรงงาน Smith and Wesson ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ไม่ได้ผลิตที่เยอรมันนะครับกระบอกนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปชม กลุ่มกระสุนกันครับ ผมก็จะยิงมีห้านัดนะครับเจ็ดนัดแล้วก็สามนัดที่หัวนะครับ เดี๋ยวเราไปชม กันเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบกลุ่มกระสุนของเจ้า Walther PPK/S กันนะครับ ระยะเจ็ดหลานะครับ ยิงห้านัดบริเวณ เป้าคนนะครับลำตัวนะครับ ยิงเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ นี่ครับห้านัดนะครับ โอเคเรียบร้อย
Shooter, are you ready? Stand by. Up.
นี่นะครับ นัดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคอยู่ในเป้าคนทั้งหมดนะครับ อ่า โอเคสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบกลุ่มกระสุนของเจ้า Walther PPK/S กันนะครับ อ่าเจ็ดนัดนะครับบริเวณเป้านี้นะครับ เป้า ไอ พี เอส ซี นะครับขนาดประมาณเท่าเป้าคนนะครับพอดีเป้าคนที่สนามหมด ครับก็ยิงทดสอบยิงเร็วนะครับระยะเจ็ดเมตร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เจ็ดนัดนะครับอ่า โอเคครับ
Shooter, are you ready? Stand by. Up.
กลุ่มกระสุนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่า อยู่ในโซน A ทั้งหมดนะครับมามีลูกนี้หลุดโซน A มาหนึ่งนัดนะครับ อ่า ถือว่าดีทีเดียวนะครับ อ่าครับเทียบกับเป้าคนนะครับ อ่า อ่า ก็ เป้าก็ขนาดเท่าคนเนาะ โอเคครับ ครับอ่าต่อไปจะยิงสามนัดที่หัวนะครับ ยิงเร็วนะครับ ระยะ เจ็ดหลา
Shooter, are you ready? Stand by. Up.
หนึ่งสองสามโอเค ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวเลยครับ